ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผม SKY NAMPAN นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวของนะครับ นะมันมีมุมนี้แหละเพราะมุมนี้ก็คือมุมรีวิวเพราะว่ามุมขับรถผมไม่ได้ทำแล้วเพราะว่านะเดี๋ยวอธิบายแยกอีกทีหนึ่ง ก็นะครับวันนี้ผมมีประเด็นตรงที่ว่า ผมสงสัยทำไมคนไทยถึงนิยมใช้หมวกก๊อปนั่นแหละ ผมสงสัยตรงนี้ว่าทำไมคนไทยถึงนิยมใช้หมวกก๊อปไอเราก็ไม่เข้าใจเพราะว่าตั้งแต่ขับมอเตอร์ไซค์มาก็ใส่แต่หมวกแท้แล้วก็ใส่ตัวถูกใบแรกนะครับใส่เรียวใบแรกแล้วก็ up step เป็นโชอิเลยทันทีก็เลยไม่ได้เข้าใจคนที่ว่าเขาใช้หมวกราคากลางๆทำไมเขาถึงใช้หมวกก๊อปนะครับ ก็ในจะพูดกันก็คือถึงตัวนี้เลยมันไม่ใช่ AGV ของแท้ครับมันคืองานเกรด1ต่อ1นะครับที่ว่าก๊อปเหมือนมากๆและราคามันก็โคตรแรง 7,500 บาทนะครับเป็น ลายคาร์บอนไม่รู้ว่าคาร์บอนแท้ไหม เข้าเป็นคาร์บอนมันจะอยู่ที่ 7,500 บาทถ้าเป็นสีสีจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ อ่ะตัวนี้ผมเลยสงสัยไหนๆก็ สงสัยแล้วจัด top สุดแม่งเลยว่าเนี่ยงบ 7,500 บาทคุณจะสามารถซื้อได้ AGV K3 K1 KYT NX Red ยันตัว NX Red Carbon เลยนะครับ แล้วก็ ซื้อ MT Helmet อะไรพวกนี้ได้นะครับที่จะอยู่ในราคาไม่เกิน 7,500 บาทประมาณนี้บวกลบหน่อยก็อันนั้นเดี๋ยวจะว่าอีกทีนึงแต่คือเนี่ย เราจะพูดถึงตัวนี้ก่อน ในงบ 7,500 บาททำไมคนถึงใช้กันเยอะนะครับ ก็เนี่ย มันก็จะตัวหมวกที่ก๊อป AGV Pista GPRR มานะครับก็จะมีกล่องให้ดูกล่องก่อน กล่องก็จะเป็นอย่างเงี้ยเลยครับทุกคนดูเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นกล่องเปิดมาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูของข้างในแล้วกัน ก็จะมีถุงผ้า ที่แปะสติกเกอร์ AG สกรีนมา ก็ประมาณนี้ ไอ้เรื่องถุงผ้ามันปกติแล้วชิวๆแล้วก็มี คู่มือ แต่นี่มันเป็น Pista GPR เว้ยแต่จริงๆนี่คือ GPR ก็นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ว้าว สอนเปิดปิดล็อกคิวอะไรอย่างนี้ ก็ช่างมันนะครับเราจะดูให้ดูตัวหมวกกันเลยดีกว่า มา นี่นะครับก็จะเป็น GPR Iridium นะครับ ที่จะเป็นคาร์บอนนะครับแล้วเป็นสีลุ้งมั้ง ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่ได้เป็นแฟน AGV แล้วนะแต่คือ จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ เนี่ยก็คือมันจะเป็นตัวล่าสุดที่จะเป็นสปอยเลอร์ทรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมอ่ะลองดู ในงานคาร์บอนแล้วก็เป็นสีรุ้งถ้ามันไม่ชัดเดี๋ยวผมจะใส่ footage ให้อีกทีนึงแล้วกัน นี่ก็ช่องลม ส่วนนวมตัวเนี้ยที่ผมไปส่องมานะเพราะมันเป็นนวมตัวล่าสุดของงานเกรดนี้จะเป็นนวมลอสซี่ ซึ่งถ้าอันนี้ตรงรุ่นจริงๆของแท้จะไม่ใช่ลายนี้นะถ้าที่ผมดูมาเดี๋ยวค่อยๆว่ากันว่าแท้ปลอมต่างกันยังไงนะมันก็จะมีเนี่ยสติกเกอร์ที่แปะๆมา limited Made in Italy มีสายยางท่อน้ำอะไรอย่างนี้สายรัดก็ยังเป็น DD Ring ก็ ยังดีที่มันก๊อปเป็น DD Ring มามันไม่ได้ก๊อปเป็นไอ้นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเปิดชิวมั้ง แล้วก็ดันมือ นี่นะครับ มันก็จะมีเนี่ยเหมือนไม่รู้เหมือนของแท้ไหมผมไม่เคยเจอของแท้เคยจับแต่ไม่เคยไปขอเขาแกะดูข้างในนะครับ อันนี้เราพวกระบบล็อกอะไรอย่างเงี้ย หมวกถามว่าเบาไหม ไอ้เรื่องหนักเบาไม่ได้มีปัญหาครับแล้วยิ่งเป็นหมวกงานเกรดแล้วมันเบาเนี่ยมันสงสัยมากเลยว่ามันจะเปราะบางหรือเปล่านะครับ ผมมีวิธีพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับว่าหมวกอันเนี้ย แข็งแรงพอไหมสำหรับการกระแทกนะครับ การกระแทกที่ผมพูดก็คือการที่รถชนนะครับไม่ใช่รถล้มแล้วสไลด์เฉยๆอะคิดสภาพถ้าคุณล้มไป ชนกับรถยนต์ชนกับมอเตอร์ไซค์ ล้มสไลด์หัวไปฟาดกับเสาข้างทาง ผมจะทำการพิสูจน์ให้ดูนะครับผมจะลองบีบหมวก ผมเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับทุกคนดูก็น่าจะรู้นะครับว่าผมไม่ค่อยมีแรงแต่ดูแรงของผมที่ผมมีนะ เห็นไหมครับ มันบีบเข้าเว้ย เนี่ยผมเพิ่งซื้อมาไม่ลองใส่นะแต่ผมลองบีบแม่งเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราได้รู้ เพราะผมไม่ได้เอาใบนี้มาใช้อยู่แล้วผมจะเอามาไว้ทำลายนะครับ คือจะมาทำลายแข่งเกม e-sport ผมนั่นแหละ แต่ซื้อของแท้มาทำลายแล้วตั้งโชว์ก็ไม่ไหวครับ ก็นี่เดี๋ยวให้ดูเนี่ยมันก็เป็นข้างในครับสายรัดดีดีลิงนู่นนี่นั่น นวมเหรอ ถ้าจับไปนวมหัวผ้ามันก็ค่อนข้างจะดีนะ แต่ก็ เคยใช้หมวกท็อปมาแล้วไงมันก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีต่างกันยังไง ส่วนช่องลมตรงปากนะครับสามารถเปิดปิดได้ด้วย ไหนวะเปิดปิดไงวะ นี่ ไม่มันไม่เห็นหรอกแต่ผมใส่ footage ให้ นี่แล้วก็ตรงช่องลมนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนของแท้ป่ะที่ว่าเป็นจุกยางอะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วกัน นี่ครับมันก็จะเป็น อันนี้มันจะออกเป็นแนวพลาสติกหน่อยๆนะ นี่ก็จะเป็นช่องลมนะครับ ตัวโลโก้ AGV นี้ผมจับไป ไอ้อันที่เป็นพื้นหลังอ่ะเหมือนจะเป็นสกรีนลงหมวกไปแล้วแต่ไอตัวอักษรอ่ะ AGV เนี่ยจับไปรู้สึกว่ามันมี layer น่าจะเป็นอีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันเลย อ่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเอาไปใช้นะยังไม่ได้ไปลองขับบนถนนเลย เลยไม่สามารถบอกได้ว่าทำไมเขาถึงใช้กันแต่ แค่ลองบีบเมื่อกี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่ามันแข็งแรงหรือเปล่า แล้วไม่ต้องมาดราม่านะว่ามีงบแค่นี้จะซื้อทำไมอ่ะหัวกูไม่ใช่หัวมึงหมวกแพงล้มก็ตายอยู่ดี ครับ เรื่องล้มอ่ะตายอ่ะมันเหมือนกันอยู่แล้ว หัวใครหัวมันก็เรื่องของคุณ เดี๋ยวแกะชิวให้ดูก่อนนะยังไม่ได้แกะเลย แกะยังไงวะไอสัตว์ไม่เหมือนของแท้เลยของแท้แกะอย่างง่าย อ๋อนี่ ว้าย ชิวมีรอยนะครับนี่ ดูครับแจ็คพอตแตกครับได้ชิวมีรอยมาเลย ไม่แปะที่ร้านละกัน ว้าย นี่มันกะหลอกขายให้ซื้อชิวสีเลยนี่หว่า สุดยอดไปเลยครับ ก็ในหมวกจะเป็นหมวกไซส์ M นะครับ ซึ่ง shelf หมวกจะมี shelf เดียวก็คือเป็น shelf เนี่ยอันโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ครับถ้าผมใส่แล้วคือหัวโตมาก ไม่เหมือนหมวกแท้นะครับหมวกแท้จะมี shelf นะครับมีไซส์ S H M นี่ S น่าจะเล็กสุด X กับ HS จะเป็น shelf 1นะครับ shelf 2จะเป็น ML แล้วก็ shelf 3จะเป็น XL กับ L อะไรพวกเนี้ย แต่ไอ้พวกเนี้ยจะไม่มีให้เลือก shelf ก็คือมันจะดูหัวโตทันทีเมื่อใส่นะครับ ก็ นะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะหมวกก๊อปก็คือหมวกก๊อปอ่ะ ส่วนเนี่ยครับตัว Iridium ถ้าของแท้นะถ้าผม ที่ผมไปดูมา หรือเป็นลายซีรีส์ที่เป็นซีรีส์คาร์บอนอย่างเงี้ยที่เป็น pure อ่ะที่เป็นคาร์บอนทั้งใบไม่มีลาย C6 อะไรพวกเนี้ยนะ ตามขอบเนี่ยครับมันจะถมสีหน่อยหนึ่งให้แบบมันมีดูมีมิติมันจะเป็นถมสีจางๆเลยครับแต่มันจะไม่ใช่คาร์บอนล้วน ตามพวกช่องลมพวกเนี้ย คือตามพวกรอบๆเนี่ยมันจะเป็นถมสีทึบๆไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วค่อยเป็น fade ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังจะเป็นมันจะไม่สีดำจะเป็นสี smoke นะครับ แล้วท่อน้ำก็อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าใช้ไม่ได้จริงนะครับมันไม่ได้ต่อเข้าไปตรงปากมันไม่ได้เหมือนของแท้ ก็คือมาประดับไว้เฉยๆ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับหมวก AGV Pita สนเจิ้นนะครับ เรียกสนเจิ้นกูจะโดนดราม่าไหมไม่รู้อ่ะใครดราม่าก็เม้นต์มามาหมวกก๊อปก็คือหมวกก๊อปแต่ผมไม่ นี่ไงไม่เหยียด คือถ้าใครใส่หมวกก๊อปมาคุยกันก็คุยไม่ได้เหยียดว่าผีหมวกก๊อปไม่ครบอะไรเงี้ยไม่ผมมีคนรู้จักก็ใส่เหมือนกัน แต่คืออยากให้ใส่ของแท้เว้ยแต่ที่คำพูดผมมันอาจจะดูครับว่าเหยียดแต่ อยากให้ใส่ของแท้ อยากให้รักชีวิตมากๆเพราะว่า นะมันคำเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดเอาพวกคุณซื้อรถคันเป็นแสนๆได้หมวกกันน็อกไม่กี่หมื่นทำไมซื้อไม่ได้ ล้มมาสมองมีปัญหานอนป่วยติดเตียงอีก คิดเยอะๆครับซื้ออุปกรณ์ safety ไม่ใช่เอาแค่รูปทรงสวย ก็นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็แค่มาบ่นให้ดูเฉยๆก็ AGV เซินเจิ้นนะครับที่ผมได้มา ก็เดี๋ยว จะไปทำลาย ผมจะเอามาไว้ร่างโชว์ไว้เนี่ย อย่างน้อยเก็บเป็นพระพุทธรูป แต่ไม่กล้าเอาไปใช้แบบว่าออกทริปแน่นอนอะเต็มที่ใส่ไปซื้อแกง แน่นอน นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ หรือว่าไม่ชอบก็ตามแต่คุณเข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณสำหรับยอดวิวนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ เซินเจิ้น